ฮะ เจอกับเฟื่องฟ้าเก้าแปดนะครับ จำจำได้ว่าตอนที่แบบขึ้นมาเรตติ้งอันดับหนึ่งเนี่ยคือแบบโอ้โห ตอนนั้นคือแบบ คะแนนขึ้นยากมากเพราะว่าไม่มีคนเก่งนะ ที่แบบว่ามีเรตติ้งเยอะคนก็เก่งเท่าเดิมมาแหละแต่ว่า เรตติ้งมันก็เหมือนกับน้ำอะฮะ มีน้อยต่อให้เก่งมันก็ขึ้นยากนะครับโอเควันนี้เราได้ อ่า มาไม่ได้เล่นไม่ได้โชว์แต้มนะเสียดายนะครับ แต่แต่ได้โชว์แต้มเก่านะครับ กิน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  กินเม็ดม้าถอยม้าขึ้นโคนมาเบี้ย ดูเสมอมากเลย โซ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  อืม ให้ให้ทีมสองเลยแล้วกัน ไม่เอาแฮะ About this or this คิดก่อนอ๋อมามาดู simplify นะครับ อืม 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 ไปเลยดี ไปแล้วกัน อืม เอาเสมอนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ละลายตัวหมดนะครับ ก็น่าจะชนะยากนะ กิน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 หมดนะครับเกลี้ยงเลย ฝืนหน่อย กิน เหลือกดอาอย่าเลยนะครับอย่าหาเรื่องนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะแย่เองนะครับ เราต้องลองเปลี่ยนรูปจุด สู้ๆค่อนข้างที่จะเดินได้ดีนะครับ เลยชนะยากนะครับออกแนวเสมอๆกันนะ เดินยังไงให้ยังมีซัมชาร์นะ โอเคดี เราจะต้องเอาม้ากินเท่านั้น ไปยึดแท่นดีกว่าน่าจะ คนไล่ม้า น่าสนใจนะ นี่ดีกว่ายึดแท่นดีกว่า เพชเชอร์ดูนะครับ อ่ากดลบ อืม อ่าลูกคาดครับ ฝืนมากก็มีความเสี่ยงนะจริงๆแล้วจริงๆก็ไม่ควรฝืนนะครับหมากเสมอ สุดท้ายเรือเราติดเองนะไปฝืนมาก อาจจะต้องเริ่มคัดลอสแล้วนะครับเหมอก็เหมอ เราเรือออกนะ ก็ ก็ผูกไว้ <laughs> นะครับไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นสุดยอดเซก็จะถามว่าทำอะไรได้มากกว่าก็จะฝืนได้มากกว่านิดนึงนะฮะสามารถว่าเดินแต้มที่มันดูเบียสเดินยากได้แค่นั้นแหละครับเราก็ไม่แพ้สามารถที่จะตัดหมากได้แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นแบบสุดยอดเซียนเราก็อาจจะต้องเดินแต้มที่แบบ best move เท่านั้นเพื่อที่จะไม่แพ้อะไรเงี้ยครับ แต่ก็ still เอ่อตอนจบมันก็เสมอกันอยู่ดีนะครับเพราะว่า ถ้าเดินถูกทั้งคู่ก็เสมอนะครับเพื่อกินนะ จะต้องกินแหละ โอเคโคนเราช้านะสมควรเข้าสู่ center นะครับได้แล้วนะครับ เข้ามาก็อาจจะมากินเลยเรียกกินขุนขึ้นก็ดูเร็วดีนะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับน่าจะสบายๆแล้วเกมนี้ กินเรือล่ะถ้ากินเรือก็กินมาลุกขุนติด นะ น่าสนใจนะ กินเรืออ๋อเขาเอาเรือกินเรือนะเราก็เราก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะครับ สุดท้ายแล้ว เราก็แค่เลือกว่า จะให้เขาเหลือเรือคลองไหนเท่านั้นเองนะครับกินนี่ เราก็เหลืออีกคลองหนึ่งความจริงก็ ถ้านี่เขายกม้าเหวี่ยงจับอ่าอันตรายนะครับ เราน่าจะต้องอาจจะต้องกินก่อนมั้งนะครับกินครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับหลังจากเสี่ยงมาเยอะแล้วนะครับเกมนี้ก็ เข้าสู่โหมดไม่เสี่ยงครับ <laughs> โอเคสบายๆนะครับตัวนี้ไม่มีความหมายนะครับ เพราะว่าเราได้ลงทุนแล้วนะครับ เผื่อจะกลับมาชนะได้นะครับเนี่ยมาเขาเริ่มออกเสียเวแล้ว น่าจะหลงเหลี่ยมแล้วนะครับ ขึ้นขุนแล้วเป็นยังไง ถ้าขึ้นขุน ขึ้นขุนไปก็น่าสนใจแต่ว่าเอาเรือออกแล้วกันนะครับ ไปลุกนะฮะตอนนี้เขาน่าจะเริ่มเครียดแล้วเอ้ยทำไมโดนสวนได้นะเพราะว่าเออเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจ position นะครับว่าตำแหน่งนี้นะครับโคนก็อยู่ตรง center นะครับฉะนั้นมันจะเก่งไม่แพ้ม้านะครับ แล้วก็บวกกับได้เขาเรียกว่า initiative นะคือได้เป็นมือนำได้โจมตีก่อนนะครับ ลุกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสี ขาวจะได้เปรียบค่าหมากอย่างไรก็ตามก็จะต้องเป็นฝ่ายหาเสมอนะครับ อ่าโอเค คนลุกล่ะอ้ามติดมากันนะครับลุกเรือลุกซ้ำไม่ได้นะไม่ตายนะครับขุนเข้าเรือลุก คนปิด แล้วเดี๋ยวคนอัดก๊อปปี้ชนะอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่นะครับเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะครับ อาจจะกลับมาชนะได้อย่าง งงๆเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะคู่ต่อสู้เราเดินเร็วมากนะครับ จบด้วยเบี้ยคว่ำนะครับถ้าหลังจากโคนลุกเข้าไปโคนกิน โคนลุกโคนกินแล้วก็เบี้ยกินลุกจนนะครับ ฉะนั้นจะต้องเอาเรือลุกโคนปิดแล้วเอาเรือกินโคนเท่านั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอยู่ดีเพราะว่า ขุนกับโคนอยู่ในตาไม่ดีนะครับ
Hmm.
โอเค เขาเขาเดินอะไร เขาเดินอะไรอ๋อ เดินเรือกันนะเออน่าสนใจไม่ไม่ไม่จนเหรออืม เรือจับกินโคนละ ก็ ไอเดียเดิมนะครับคนลุกคนลุกเบี้ยกินเรือกินนะครับได้เรือ หรือจะเรือกินโคนเฉยๆก็ได้ ก็คงคาดไม่ถึงนะว่าจะมีแต้มนี้นะครับ แบบ เอาแนวแต้มพวกแต้มหมากรุกสากลนะครับ เราคงคิดว่าแบบคุณเขา safe แล้วอ่าโอเคเกมนี้เราก็ชนะไปได้นะครับแบบงงๆนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเราเก่งหรือเปล่าแต่เราก็ชนะนะครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะครับทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube ส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้นะก็มีม้าขวาสู้ทุกรูปม้าขวาตีเม็ดซ้ายม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นคอร์สที่แบบเออดีสุดแล้วมั้งเท่าที่ เคยทำมานะ ตส่วนมนุษย์สากลก็มีเหมือนกันก็เป็นคลิปดูย้อนหลังนะครับแล้วก็ถ้าจะมาสมัครเรียนสดก็ได้นะครับมีมีทั้งสองแบบนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ